สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์มังกร ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ นายกคนต่อไปคือใคร ดวงเมืองปี 2566 โดยหมอลักษณ์ฟันธง โหรฟันธง ลักษณ์เลขานิเทศเผยคำทำนายดวงเมืองปี 2566 หลังดาวพฤหัสย้าย 19 เมษายน 2566 ตอบคำถามนายกคนต่อไปคือใคร เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับบ้านเมืองในช่วงหลังสงกรานต์ 2566 จะเป็นเช่นไร กับคำถามที่ว่า นายกคนต่อไปคือใคร คำทำนายดวงเมืองปี 2566 นายกคือใคร มีการเปลี่ยนนายกใหม่ นายกคนใหม่จะเป็นคนหน้าเก่าที่มีผู้หญิงหนุน ไม่ใช่คนที่อยู่ในโพลในขณะนี้ ดาวย้ายครั้งนี้ดี ใครเป็นนายกก็ดี ด้วยสภาวะเศรษฐกิจ การกินการใช้ การลงทุนดี เปิดดวงประเทศ เปิดดวงเมือง ต้องเลิกป่วยใจ คิดหาทำ อย่าหมดแรงอ่อนกำลัง อย่าจมกับสิ่งเดิมๆ วันที่ดาวพฤหัสย้าย สามารถไปไหว้พิธีเจริญพุทธมนต์นพเคราะห์ เช่น วัดไตรมิตร วัดไก่เตี้ย วัดเจ้าอาม ไหว้พระปางสมาธิ วัดพระแก้วมรกต หลวงพ่อโสธร ดวงชะตาโลกเปิดแล้ว เรื่องของภัยพิบัติ ความแปรปรวนของอากาศมีอย่างแน่นอน เพราะราหูทับชะตา อาจารย์โอเล่เผยชะตาดวงเมือง เศรษฐกิจปีนี้ พร้อมเปิดลักษณะนายกรัฐมนตรีคนใหม่ งานนี้ต้องบอกเลยว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เมื่อล่าสุดอาจารย์โอเล่ยานสัมผัสที่ล่าสุดนั้นได้มาเปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์ เผยดวงชะตาบ้านเมืองและลักษณะที่โดดเด่น ของว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ โดยอาจารย์โอเล่บอกว่าช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป จะเกิดวิกฤตการณ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเศรษฐกิจในไทย และทั่วโลกในแบบที่เราไม่เคยเห็น โดยเฉพาะระบบของการเงิน อัตราการแลกเปลี่ยนเงิน เกี่ยวกับเรื่องของสกุลเงินต่างๆ ที่พลิกฟ้าพลิกดินไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ซึ่งไม่หนักหนาเหมือนสถานการณ์โควิด -19 จะเป็นการทำให้ผู้คนนั้นตื่นตัวที่จะรับมือ และจะทำให้เศรษฐกิจมีการขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ดี โดยเฉพาะประเทศไทย ซึ่งแนะนำให้ระวังในเรื่องของการลงทุนและการใช้จ่ายวางแผนการเงินดีๆ ปีนี้เป็นปีกระต่ายที่ไม่ธรรมดา ซึ่งกระต่ายจะเต้นอย่างมโหฬารในเรื่องของเศรษฐกิจช่วงครึ่งปีหลัง ส่วนดวงการเมืองจากนี้ไปจะเป็นอะไรที่ไม่เคยพบเคยเจอมาก่อน จะมีการปฏิวัติระบบการเมืองไปในทางที่ดีขึ้น พัฒนาขึ้นสิ่งใหม่ๆในการรับรู้ข่าวสาร ด้านการเมืองนั้นจะไม่เหมือนเดิมเราสามารถเข้าถึงการเมืองได้มากขึ้นซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นหลังจากการเลือกตั้งเป็นต้นไป ลักษณะของนายกรัฐมนตรีคนใหม่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงขอตอบแบบเป็นกลางอ้างอิงจากตำราโหราศาสตร์ปีขานที่ผ่านมาผู้หญิงโดดเด่นมากในแวดวงการเมืองพอเข้าปีกระต่ายก็ยังเป็นผู้หญิงอยู่ มีความอ่อนหวานเป็นพลังของความหวั่นไหวแต่หนักแน่นและโดดเด่น ถ้าจะเปรียบแบบเข้าใจง่ายๆปี 65 ปี 66 ผู้หญิงจะโดดเด่นและมีบทบาทเข้ามาในแวดวงการเมืองมากยิ่งขึ้นแย่แล้วภิกษุณีปายเผยดวงชะตาปี 2566 เตือนต้องระวัง เรียกได้ว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดี สำหรับภิกษุณีปายที่เคยทำนายดวงชะตากับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ซึ่งก็ตรงกับคำทำนายดังกล่าวในปี 2565 ล่าสุดได้เผยคำทำนายดวงชะตาปี 2566 เตือนถึงเรื่องที่ต้องระวัง 5 เหตุการณ์ 1. จะมียักษ์ตนหนึ่งออกมาอาละวาดเป็นผู้ชายร่างใหญ่ติดอาวุธวงเล็บ ไม่แน่ใจว่าเคยมีสีมาก่อนไหมจะเกิดโศกนาฏกรรมค่อนข้างรุนแรงที่เกิดจากลูกอมราคาถูกหรือปัญหาสภาวะทางการเงินทำให้ความเครียดเกิดขึ้นในต่างจังหวัดจนกลายเป็นข่าวใหญ่จะมีคนเสียชีวิตประมาณหลักสิบช่วงเดือน 1 ถึงเดือน 3 2. ยานพาหนะ4ล้อจะเกิดจากการง่วงนอนความคึกคะนองทำให้เกิดอุบัติเหตุมีคนเสียชีวิตมากในช่วงต้นปี 3. จะได้รับสิ่งใหม่ๆจากประเทศใหญ่ที่เปิดแพร่กระจายในเดือน 1 ถึงเดือน 3 ยังไม่มีโรคที่จะน่ากลัวเท่ากับเดือน 6 ถึงเดือน 7 โดยที่เรานั้นจะได้รับจากประเทศใหญ่ที่เปิดมือกำแพงยาวจะมีคนเสียชีวิตแต่จะไม่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโควิดแต่เป็นโรคเกี่ยวกับปอด 4. ในช่วงปีใหม่ มีเรื่องเกี่ยวกับไฟจะเป็นลักษณะที่โล่งลักษณะทรงสี่เหลี่ยมมีความคล้ายเวที มีคนล้นออกมาจะมีควันเปลวไฟจากอุปกรณ์ที่ไหนอึดอัดคนเยอะให้หลีกเลี่ยง 5. ในช่วงปี 66 ปี 67 นั้นเป็นปีแห่งไฟไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟจะมีการระเบิดใต้น้ำประเทศที่มีภูเขาไฟเยอะๆให้หลีกเลี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ เปิดคำทำนายปี 2023 เปิดคำทำนายหมอดูตาบอดคนดังชะตากรรมโลกปี 2023 มีการมาเยือนของมนุษย์ต่างดาว เมื่อ 5 มิถุนายนที่ผ่านมาทางเพจ Facebook World Forum ข่าวสารต่างประเทศโพสต์ หญิงชราตาบอดพร้อมข้อความระบุว่าทำนายชะตาโลก แม่เฒ่าหมอดูตาบอดคนดังบาบาวันกา ฉายานอสตาดามุสแห่งบอลข่าน ชาวบัลแกเรีย ทำนายปีพ.ศ. 2566 ข้อที่ 1 พายุสุริยะทำลายล้าง พายุสุริยะสามารถหมายถึงปรากฏการณ์หลายอย่างบนพื้นผิวดวงอาทิตย์ รวมไปถึงเปลวสุริยะ ความร้อนรังสีต่างๆ อาจจะส่งผลต่อโลก อาทิเช่น เพลิงไหม้ โรงไฟฟ้ามีปัญหา 2. การเปลี่ยนแปลงวงโคจรของโลก ผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงที่แม้จะเล็กน้อยและช้าก็อาจจะรุนแรงขึ้นได้ เนื่องจากเป็นช่วงของภาวะโลกร้อนอย่างรุนแรงที่เคยเกิดขึ้นเมื่อเกือบ 56 ล้านปีก่อน หากเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงในช่วงปีเดียว ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตาม ผลกระทบจะเลวร้ายมาก อาจจะมีอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้น และระดับการแผ่รังสีที่ส่งผลร้ายแรงต่อชีวิต สิ่งแวดล้อม ซึ่งอาจจะเป็นเหตุการณ์ระดับการสูญเสีย 3. ความโหดร้ายของอาวุธชีวภาพ เกี่ยวกับการทดลองอาวุธชีวภาพที่ดำเนินการโดยประเทศใหญ่มหาอำนาจในปี 2023 อาจเกี่ยวข้องกับไวรัสที่สะสมไว้ 4. การมาเยือนของมนุษย์ต่างดาว อาจทำให้เกิดความมืดมิดชั่วขณะ หรืออาจจะมีการระเบิดของนิวเคลียร์ 5. การสร้างทารกในห้องปฏิบัติการ ซึ่งพ่อแม่สามารถเลือกปรับแต่งได้ว่าจะเอาสีผมหรือสีตาแบบไหน ย้อนคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบถึงนายกคนใหม่ของประเทศไทย กลับมาถูกแชร์บนโลกออนไลน์อีกครั้ง กับคำทำนายหมอดูชื่อดังอย่างหมอปลายพรายกระซิบที่เคยพูดไว้ถึงนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย โดยหมอปลายได้พูดผ่านทางรายการแฉเมื่อ 13 ตุลาคม 2564 มีการทำนายดวงของประเทศไทยเอาไว้ว่า คนที่จะได้เป็นนายกคนใหม่ คนที่ 30 ของประเทศไทยนั้น จะเป็นคนที่ถูกใจทุกคนเป็นอย่างมาก ซึ่งช่วงหนึ่ง มดดำคชภาถามว่า นายกคนต่อไปก็คือคนเดิมใช่ไหม หมอปลายตอบว่าคนนั้นที่เราจะเลือกกันจะถูกใจทุกคนมากๆ เป็นคนใหม่เอี่ยมเลย สดๆซิงๆ น่ากินมาก มดดำถามว่าเราจะได้เลือกเมื่อไหร่ หมอปลายตอบว่าอยากให้รีบทำอะไรกันก่อนเดือนพฤษภาคมค่ะ เราต้องหาเรื่องเปลี่ยนแฟน หลังจากนั้นก็จะมีคนดึงคนอื่นเข้ามาเพื่อช่วยสัก 1-2 เดือน ก็จะมีคนใหม่ขึ้นมาทุกอย่างมันสามารถเปลี่ยนได้ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคน ซึ่งหลายคนก็นำคลิปดังกล่าวออกมารีโพสต์กันใหม่ และถูกพูดถึงไปอย่างมาก หลายคนก็มองว่า ถ้าเป็นไปตามคำทำนายของหมอปลาย นายกคนใหม่จะเป็นทิมพิธาตามที่ประชาชนได้ลงคะแนนเลือกตั้งไว้นั่นเอง